สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะ วันนี้เบสกลับมาเจอกับคุณผู้ชมในช่อง Snowbest Ananza วันนี้จะมาพูดถึงหนึ่งสิ่งค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นสิ่งที่เพื่อนๆ และคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยถามกันเข้ามานะคะ ว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเธอมีอะไรที่เธอใช้แล้วเธอรู้สึกว่าไม่ชอบไหมดิฉันรู้สึกว่าดิฉันไม่ค่อยอยากจะพูดในหัวข้อนี้เลยนะคะ เพราะหลายคนก็ต้องมีทัวร์มาลงดิฉันอีกนะฮะแล้วก็ต้องต้องมีอะไรมาแบบว่าพูดนู่นนี่นั่นมีความคิดที่แตกต่างกันออกไปนะคุณผู้ชมก็จะบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าวันนี้สิ่งที่เบสมาพูดเนี่ยคือสิ่งที่เบสรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีสำหรับตัวเบสนะมันไม่ดีสำหรับบนตัวเบสไม่ได้แปลว่าไม่ดีสำหรับคุณผู้ชมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้นะคะคุณผู้ชมเพื่อความพาเพลินนะคะเบสอยากจะมาแชร์เฉยๆในสิ่งที่เบสรู้สึกว่าเบสไม่ชอบนะคุณผู้ชมดังนั้นแล้วก็อย่าเพิ่งมาทัวร์ลงและอย่าเพิ่งมาด่าดิฉันนะคะแฟนคลับของแบรนด์เหล่านี้ทั้งหลายนะคะและที่สำคัญที่สุดคือเบสไม่ได้บอกว่าผลิตภัณฑ์จากแบรนด์นี้ทุกอันจะไม่ดีเบสเพียงแค่เอามาพูดบางสิ่งบางอย่างหรือบางอันจากแบรนด์ที่เบสจะมาพูดในวันนี้นะคะซึ่งหลายอย่างที่คุณผู้ชมติดตามเบสก็รู้ว่าเบสชอบจากแบรนด์นี้มากหลายๆแบรนด์ที่เบสเอามาพูดในวันนี้นะคะคุณผู้ชมในวันนี้ก็จะมีทั้งสกินแคร์มีทั้ง makeup มีทั้ง body care และมี blush makeup brush ด้วยค่ะคุณผู้ชมยังไงก็ตามนะคะใครที่เพิ่งมาดูน้องสนุกเป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะอย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปรับชมได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกคุณผู้ชมตามตรงเนี่ยเบสเอามาพูดในวันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่บางผลิตภัณฑ์จากแบรนด์เหล่านั้นนะคะไม่ใช่ทุกผลิตภัณฑ์จากแบรนด์เหล่านั้นจะไม่ดีต้องขอโทษคุณผู้ชมตรงนี้ก่อนนะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณยังไงก็ตามเนี่ยเขียนคอมเมนต์แบบ soft ๆนะคะอย่าด่าดิฉันเลยนะคะดิฉันก็เสียเงินซื้อเองทุกอย่างนะคะแล้วก็มาลองเพราะฉะนั้นแล้วเบสรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะชอบมีสิทธิ์ที่จะไม่ชอบนะคะแล้วก็มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวจริงๆณตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งทัวร์อย่าเพิ่งดราม่าอย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่ง report ใดๆในคลิปนี้นะคะวันนี้ก็มาแชร์คุณผู้ชมดูนะคะเบสขอเริ่มจากเมคอัพก่อนนะคะคุณผู้ชมเมคอัพไม่ได้มีเยอะมากมายนะคะเพราะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเบสไม่ค่อยได้ซื้อไม่ค่อยได้ซื้อ <laughs> ก็ซื้อนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะก็เวลาก่อนจะซื้อเบสก็ดูนู่นดูนี่ดูคนนู่นคนนี้คนนั้นรีวิวอะไรมาบางอันก็ซื้อเพราะความอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงว่าไม่ดีบางอันก็ใช้ซื้อเพราะความอยากรู้ว่าทำไมเขาอวยจังเลยไส้แตกมากนะคะดังนั้นแล้วเมคอัพสกินแคร์หรือว่าทุกอย่างในวันนี้เนี่ยเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของเบสนะคะเพราะฉะนั้นแล้วหลายคนอาจจะดีแต่สำหรับเบส ไม่ค่อยโอเคนะคะ เริ่มจากอันแรกนะคะ เป็น Eyeshadow Palette จากแบรนด์ Vatanika Beauty นะคะ เบสซื้อมาสอง palette อีกอันนึงเบสยังไม่ได้แกะ อันนี้เบสแกะแล้วนะคะ ซึ่งนี่เป็น Vatanika Beauty สีเสือๆนั่นเองนะคะคุณผู้ชมก็ให้คุณผู้ชมดูสีก่อน สีเขาสวยนะคุณผู้ชม แต่ว่าสิ่งที่ขาดสำหรับ palette นี้เลยคือสี transition color คุณลอง imagine แล้วจินตนาการดูการที่คุณทา eyeshadow primer ลงไปแล้วคุณต้องการที่จะเซตก่อนที่คุณจะลงสีอื่น palette นี้ไม่เหมาะสมสำหรับคนที่ผิวอ่อน หรือว่าคนที่อยากได้เป็นเอ่อลุคใสๆ ซึ่งคุณผู้ชมดูสิว่าสีมันเหมือน everyday look แต่มันไม่ใช่ everyday look เลย สีมันค่อนข้างเข้มมากๆ ฉะนั้นแล้วเบสรู้สึกว่ายังไม่ได้ตอบโจทย์ของเบสในตรงนี้นะคะ แต่เบสเห็น palette หลายๆ palette อีกอันนึงที่เขาออกมามีสีสวย และเบสรู้สึกว่าอันนั้นเบสก็อยากลองเหมือนกันเบสก็ซื้อมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีเวลามาทำให้คุณผู้ชมดูนะคะ ช่วงนี้ก็คือยังช้อปปิ้งเยอะเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมดังนั้นแล้วก็อันนี้ยังไม่ตอบโจทย์เบสนะคะ ในส่วนของสีและเบสรู้สึกว่าช่องมันเล็กไปนิดนึงสำหรับการที่ในบางครั้งแปรงใหญ่เกินไปก็อาจจะลงไปได้ลำบากในระดับหนึ่งนะคะ ในส่วนของราคานั้นก็ค่อนข้างสูงนะคุณผู้ชมก็เลยแบบยังไม่ค่อยปลาบปลื้มสำหรับเอ่อ palette ของ Vatanika Beauty นะคะ ก็ไม่ได้บอกว่าทุกอย่างเขาจะไม่ดีนะคะคุณผู้ชมก็หลายอย่างที่คุณผู้ชมปลาบปลื้มก็ยังไงก็แชร์ให้เบสฟังนะว่าวิธีใช้อะไรยังไงบ้างนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเนี่ยเบสรู้สึกว่ามันขาดสี transition แล้วก็ อายแชโดว์ของเขาสีมันค่อนข้างทึบเกินไป มันไม่ค่อยโปร่งแสงสักเท่าไหร่นะคะดังนั้นเบสก็เลยยังรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มราคาสักเท่าไหร่นะคะในการลงทุนสำหรับ Vatanika Beauty อันนี้นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะยังอยู่ที่ Vatanika Beauty ค่ะเอ่ออันนี้คือสิ่งที่เรียกว่า the ultimate Glam Hero Lipstick สี Very Vatanika นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมหลายคนติดตามเบสก็รู้ว่าอ้าวแล้วไหนบอกว่าชอบ วันนั้นแกบอกว่าชอบ ฉันชอบลิปกลอสข้างล่างมากๆ เพราะว่าลิปกลอสข้างล่างสีสวยสีจึ้งสีแพงนะคะ แต่เบสจะบอกว่าลิปสติกข้างบนของเขาเนี่ยสีบนแท่งมันสวยนะ สีบนแท่งมันสวย แต่พอเบสทาลงไปบนปากแล้ว สีมันออกส้ม ที่มันดูแล้วมันไม่ค่อยแพงเหมือนกับสีบนแท่งอะ่ะ เพราะจริงๆเบสคิดว่ามันน่าจะออกเทาๆนะ แต่ว่าจริงๆแล้วพอมาดูแล้วสีมันออกส้มๆ แล้วก็เนื้อของเขาเนี่ย มันงงๆอ่ะ ไม่รู้ว่าเนื้อมันเฉยๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะเบสรู้สึกว่าไม่ creamy ไม่ matte แล้วก็ไม่ได้ velvet รู้สึกว่าคือราคามันค่อนข้างสูงนะสำหรับเบสอ่ะเบสรู้สึกว่าเบสอ่ะอยากจะได้เนื้อที่เบสรู้สึกว่าจริงๆนะเบสคิดว่าเขาอ่ะอยากทำให้เนื้อค่อนข้าง creamy แต่ว่ามันอยู่กึ่งกลางระหว่าง creamy ไม่ creamy ไม่ matte ไม่ semi matte ก็เลยยังงงๆสำหรับไอลิปสติกข้างบนของเขานะคะ ส่วนข้างล่างลิปกลอสคือดีมาก ดิฉันอยากจะให้แบรนด์ ทำลิปกลอสออกมามากเพราะดิฉันชอบลิปกลอสของ Vatanika Beauty มากๆเลยแล้วรู้สึกเป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะของลิปกลอสอันนี้แล้วก็หลายคนก็เห็นแล้วว่าเบสเนี่ยใช้ในหลายๆคลิปนะก็ดีจริงๆนะคะสำหรับสิ่งนี้นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะต่อไปมาจากแบรนด์ Charlotte Tilbury นะคะ และนี่คือ Hollywood Contour Wand นะคะ ชอบนะ แต่ก็ไม่ชอบด้วยอ่ะ <laughs> หลายคนก็คงงงว่า อ้าว สรุปชอบไม่ชอบ สีสวย แต่สิ่งที่ไม่ชอบคือเบนรู้สึกว่าแพ็กเกจมันงงและรุงรังเกินไปสำหรับการใช้แพ็กเกจแบบนี้ มันดูไม่ค่อยสะอาดและถูกสุขลักษณะมากสักเท่าไหร่ขนาดนั้น อันดับแรกคือถ้าคุณลืมปิดแล้วคุณเกิดบีบออกมาไหลเละออกมาเยอะแยะไปหมดนะคะ ซึ่งเบนว่ามันง่ายแต่มัน มันง่ายแต่มันยากอ่ะ มันง่ายนะใช้ง่ายแต่ว่า แพ็กเกจมันทำให้ดูยากอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยปลาบปลื้มแล้วก็เบสรู้สึกว่าหลายคนคงจะมีความคิดเห็นเหมือนเบสในส่วนของแพ็กเกจตรงนี้นะเบสไม่ค่อยชอบ แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาเบสเกลี่ยไปบนหน้า มันเป็นมันเป็นคราบง่ายอ่ะเบสก็เลยไม่ชอบอ่ะเบสรู้สึกว่า contour cream มันควรจะเป็น cream to powder liquid to powder ซะส่วนมาก แต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันไม่ to powder สักเท่าไหร่อ่ะแล้วเวลาเหงื่อไปดอกมันเป็นคราบก็เลยยังไม่ตอบโจทย์และไม่ปลาบปลื้มนะคะ แต่สำหรับที่ใครที่ติดตามเบส ของ Charlotte Tilbury เนี่ยเบสชอบหลายอย่างนะคุณผู้ชมแต่ก็มีหลายอย่างที่เบสไม่ชอบอ่ะรู้สึกว่าช่วงหลังมันไม่ค่อยดีไม่ค่อยจึ้งเหมือนช่วงแรกๆที่เราเคยใช้คุณผู้ชมนะคะก็อันนี้ก็ไม่ชอบจริงๆนะคะคุณผู้ชมก็ขอโทษด้วยนะคะใครที่ชอบอันต่อไปดีกว่าคุณผู้ชมก็ยังอยู่ที่ Charlotte Tilbury นะคะซึ่งอันนี้เป็นลิปที่ดิฉันคาดหวังว่าจะดีดิฉันบอกตามตรง ว่าดิฉันคาดหวังจากลิป Charlotte Tilbury มากเพราะว่าในโลกออนไลน์ทุกคนบอกว่าลิป Charlotte Tilbury คือ the best แต่สำหรับเบสแล้วเบสรู้สึกว่าก็ยังไม่ขนาดนั้นน่ะเบสซื้อลิปนี้มาแล้วเบสคาดหวังว่ามันน่าจะเป็นลิปบาล์ม lip oil ลิปบำรุงปากเปลี่ยนสีแต่สิ่งที่เบสได้ก็คือใช่ค่ะคุณผู้ชมคะมันเป็นลักษณะ oil แต่ทาลงไปแล้วมันจะมีเกล็ด glitter ติดติดติดอยู่บนปากแล้วเมื่อ น้ำมันต่างๆออกไปแล้ว glitter ยังอยู่อะรู้สึกปากมันเป็นคราบและปากมันไม่ค่อยจะปลาบปลื้มสักเท่าไหร่อ่ะเบสชอบ formula เบสอยากให้เขาทำแบบนี้อ่ะ แต่ว่าแบบเป็นสีใสๆแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนสีอ่ะนะผู้ชม แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูอะไรแบบนี้คล้ายๆกับ lip glow ของ Dior อ่ะแบบพอ formula เขาดีแต่หนึ่งก็คือโอ้ยแพ็กเกจก็เปิดยากเนี่ยแพ็กเกจหมุนยากมากแม่ Charlotte Tilbury ทำแพ็กเกจหมุนยากมากเพราะว่าไม่จะบอกคุณผู้ชมว่าปกติแพ็กเกจ Charlotte Tilbury เนี่ยจะดีนะแต่นี่คือแบบหมุนยากแล้วก็ฝืดมากๆเลยอ่ะ Goodbye <laughs> นะคะคุณผู้ชมอันสุดท้ายจาก makeup นะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นสิ่งนี้เลยค่ะ Huda Beauty คุณผู้ชมอย่าเพิ่งทัวร์ลงในนั้นสำหรับสิ่งนี้ดิฉันชอบนะมัน set makeup ได้ดีมากแต่ว่า สุดท้ายแล้วทนกลิ่นไม่ไหวอ่ะ เอาจริงๆตามตรง ดีมากเซ็ตดีเครื่องสำอางติดทนนานเครื่องสำอางไม่ติดแมสแต่ที่เบสทนกลิ่นไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมคือล่าสุดกลิ่นติดแมสอะพอฉีดอันนี้ลงไปนะเครื่องสำอางไม่ติดแมสแต่สิ่งที่ติดแมสคือกลิ่นก็เลยแบบไม่อยากให้เขาทำสิ่งนี้ออกมาแต่ไม่มีกลิ่นเบสจะซื้ออีกถ้ามันมีแบบไม่มีกลิ่นเพราะหลายคนติดตามเบสเออแล้วเห็นเบสใช้ตัวที่เป็นกิโกะมิลานโนตัวนั้นเนี่ยอันนั้นจะมีความแป้งๆกว่านะคะส่วนอันนี้ก็จะมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นน้ำๆออกมามากกว่าจริงชอบตัวนี้มากๆนะแต่ติดอย่างเดียวเรื่องกลิ่นถ้าตัดเรื่องกลิ่นออกเบสว่า the best จริงๆนะคะสำหรับ setting spray นะคะคุณผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมคะต่อไปเป็น body care wellness health care หรือว่า skin care ต่างๆนะคะคุณผู้ชมเรามาเริ่มกันที่สกินแคร์ดีกว่านะคะคุณผู้ชมสกินแคร์ตัวแรกที่เบสได้มาแล้วเบสรู้สึกว่าไม่ชอบเลยแล้วอยากซื้อมากตัวแรกนั่นก็คือจาก Drunk Elephant นั่นเองนะคะนี่คือ ที แอล ซี เบสมีความรู้สึกว่ามันอุดตันรูขุมขนเบสมีความรู้สึกว่ามันอุดตันเพราะว่าตอนเนื้อที่สัมผัสลงไปแล้วรู้สึกว่าเนื้อมันมีความไดมาติโคนเล็กน้อยนะไม่ขอพูดว่ามันเป็นไดมาติโคนดีกว่าเพราะเบสไม่รู้ว่ามันคือซิลิโคนหรือเปล่าเพราะว่าพอใช้ลงไปแล้วเนี่ยพยายามจะใช้ให้มันแบบว่าหมดแล้วจะเห็นผลนะแต่เบสรู้สึกว่าเนื้อเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นเนื้อมันไหมเนื้อมันมีความแบบนี้แล้วเบสรู้สึกว่า ไม่ค่อยชอบอะแล้วก็ทาไปแล้ว ผลที่เห็นคือรู้สึกว่าสิวขึ้นเร็ว <laughs> ผลที่เห็นคือสิวขึ้นเร็วรู้สึกว่าขอโทษจริงๆเบสไม่รู้ว่าแบบคนอื่นใช้แล้วเป็นยังไงแต่สำหรับเบสอะเบสใช้หลายตัวจาก Drunk Elephant แล้วเบสยังไม่ค่อยประทับใจ อะไรสักเท่าไหร่อ่ะคุณผู้ชมเบสก็ไม่รู้ว่าทำไมอ่ะคือพยายามที่จะชอบพยายามที่จะใช้หลายตัวมากซื้อมามาลองมาใช้ แต่ก็ยังไม่ค่อยถูกใจถูกจริตสำหรับสิ่งนั้นสักเท่าไหร่นะครับในแบรนด์ Drunk Elephant นะคะคุณผู้ชม แบรนด์ต่อไปนี่คือ The Ordinary นะคะนี่คือ um, Caffeine Solution ไฟว์เปอร์เซ็นต์ plus E G C G หลายคนกำลังจะด่าฉันแต่เดี๋ยวก่อนดิฉันจะบอกคุณผู้ชมว่าคือจะมีเหตุผลของความไม่ชอบตัวนี้นะคุณผู้ชม หลายอย่างมากที่ไม่ชอบสำหรับตัวนี้คือทำไมฉันใช้แล้วจะรู้สึกว่าใต้ตาฉันไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรใดเอ่ยชุ่มชื้นก็ไม่มี บัฟเอ่อ puffiness ก็ไม่มี contour ก็ไม่มี dark spot ก็ไม่มีและที่สำคัญคือเบนรู้สึกว่ามันมีความสกปรกตรงที่ตรงนี้อ่ะคือเบนไม่รู้ว่าต้องเก็บยังไงถึงจะไม่มีความสกปรกตรงที่ฝาตรงนี้อ่ะใครรู้ก็แนะนำเบนเข้ามาหน่อยนะฮะว่าเบนควรจะเก็บยังไงให้มันมีความสะอาดตรงนี้เบนก็เลยยังไม่ค่อยกล้าหยิบตัวนี้กลับมาใช้สักเท่าไหร่เพราะว่ากังวลว่าจะมีอะไรปนเปื้อนแล้วก็ตกลงไปข้างในนะคะก็ เออก็ยังไม่ได้ชอบสักเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชมสำหรับสิ่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมครับไปที่เอ่อ Healthcare เล็กน้อยนะคะคุณผู้ชมก็ ใครที่ติดตามเบสนะคะคุณผู้ชมดิฉันเคยบอกฉันเคยพูดถึง Fenty Skin แล้วเบสรู้สึกว่าเอออันนั้นเบสอะไม่ค่อยปลาบปลื้มและเบสก็ยังจะไปลองหาซื้อ Fenty Skin มาใช้อีก และเบสรู้สึกว่าเบสไม่ปลาบปลื้มอะโอเคเบสขอพูดถึงตัวนี้ก่อนนี่คือสครับนะคะเป็นเอ่อ Buff เอ่อ Rider นะคะ exfoliating exfoliating body scrub เบสจะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง ว่าเหตุผลอะไรที่เบสไม่ชอบคือเบสใช้ครั้งแรกครั้งสองครั้งสามครั้งสี่เบสใช้มาสี่ห้าครั้งแล้วอ่ะ เบสไม่ชอบเลยอ่ะหนึ่งคือมันเป็นสครับที่เป็นลักษณะของน้ำตาลนะคะคุณผู้ชมเป็นสครับที่เป็นลักษณะของน้ำตาลและถ้าสมมุติว่าตัวคุณมีความชื้นเพียงเล็กน้อยคุณบีบออกมาและคุณถูไปสครับละลายหมดเลย ยังไม่ด้านสครับเลยอ่ะคุณผู้ชมดิฉันอยากถามพวกทุกคนว่ามันต้องใส่น้ำไหมมันต้องมีตัวแบบชื้นๆเล็กน้อยไหมเวลาสครับเพราะว่าตัวหลายตัวที่เบสใช้ในบ้านเนี่ยอย่างเช่น Sephora ที่เบสเคยใช้และเบสชอบมากๆอันนั้นน่ะตัวเบสชื้นเบสเอามาสครับบนตัวมันกลายเป็นฟองแล้วก็ผิวเบสจะเรียบเนียนมากๆเลยและเบสจะบอกคุณผู้ชมว่า คืออันนี้ ความชื้นมันเข้าไปข้างในอ่ะมันทำให้เม็ดน้ำตาลหรือว่าเม็ดสครับอ่ะมันละลายคุณผู้ชมวันนั้นเบสแค่บีบออกมาเห็นไหมเบสบีบออกมานิดเดียวคุณผู้ชมนะฮะและเบสลองเอาความชื้นมาผ่านเนี่ยตอนนี้มันแบบมีความเริ่มละลายแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าแบบ มันยังไม่ค่อยตอบโจทย์เบสสักเท่าไหร่แล้วเบสรู้สึกว่าคือเบสไม่แน่ใจว่าคนอื่นใช้แล้วชอบทำไมถึงชอบถ้าใครชอบสิ่งนี้ก็ลองเขียนมาบอกเบสนะเพราะเบสก็อยากจะอ่านความรู้ความคิดเห็นจากเพื่อนๆทุกคนเหมือนกันแล้วก็ฟังทุกคนนะฮะเพราะว่าเราใช้แล้วเราก็ฟังทุกคนนะฮะแต่เรื่องของกลิ่นเนี่ยฉันให้นะฉันชอบกลิ่นแต่ฉันไม่ชอบเม็ดสครับที่แบบมันละลายเร็วเกินไปนะคะคุณผู้ชมส่วนตัวนี้ทำไมไม่ชอบตัวนี้ทำไมไม่ชอบตัวนี้ชอบ texture เวลามันละลายแล้วมันไปบนผิวมามันเมลได้ค่อนข้างดีมากๆเลยอ่ะคุณผู้ชมนะฮะแต่ข้อเสียคือคุณผู้ชมรู้ไหมว่ากลิ่นติดไม่ถึงห้านาที หลังจากทาปุ๊บกลิ่นหอมละมุนฉันอยากจะเดินกลับมานอนแล้วได้กลิ่นนี้เดี๋ยวพอฉันออกจากห้องน้ำเท่านั้นแหละกลิ่นมันก็หายไปแล้วก็เลยแบบ เอียงอ่ะกลิ่นมันหายแล้วมันไม่ค่อยความชุ่มชื้นอย่างล้ำลึกนะคะจริงไม่มีอยู่ตัวหนึ่งคือ Sol de Janeiro นะคะคุณผู้ชมไม่ชอบตัวนั้นมากที่เป็น body cream อ่ะตัวนั้นกลิ่นหอมติดที่นอนถึงเช้าเอาจริงๆแม้ตอนสมัยที่อยู่อเมริกาเนี่ยชอบกลิ่นประมาณ Sol de Janeiro มันเป็นกลิ่นที่แบบ ความบ้านลาตินนะ <laughs> บ้านลาตินอ่ะมีความหอมเก๋ๆนะคะก็เลยยังไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่สำหรับตัวนี้นะใช้แล้วมันไม่ค่อยที่จะประทับใจนะคะนี่ก็ใช้ไปแล้ว กลิ่นมันหอมนะแต่พอทาไปบนตัวกลิ่นมันก็ไม่หอมแล้วอ่ะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะเออฉันไม่รู้จะเรียงตรงไหนแล้วอ่ะต่อต่อเลยละกันนะคะขอพูดถึงสิ่งนี้นิดนึงนะคะนี่คือ Byredo ค่ะเป็น Tulip Mania ชอบ texture ชอบกลิ่นดีมากมากแต่ดิฉันขอถามหนึ่งคำว่า ขวดใหญ่ขนาดนี้นะเวลากดอ่ะคุณควรจะตั้งอยู่เฉยๆแล้วกดแบบนี้ใช่ไหมแต่นี่มือกูเข้าไปถึงตรงนี้แล้วกูกดยังไงต่อเนี่ยกดแล้วมันไม่ออกซึ่งเวลาไปกดไปต้องหยิบแล้วก็ตะแคงข้างแบบนี้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยจะเห็นไหมเนี่ยแล้วก็มันก็จะมาติดอยู่ตรงนี้อ่ะคุณผู้ชมซึ่งเบสว่าแบบเขาดีไซน์ตรงตรงที่ปั๊มไม่ดีเลยไม่ดีเลยชนิดที่แบบ มันไม่ตอบโจทย์เลยอ่ะที่ปั๊ม ยังไงก็ไม่รู้อ่ะที่ปั๊มงงๆอ่ะเพราะว่าที่ปั๊มอ่ะมันสั้นกว่าตรงที่ขวดมันควรจะเป็นนะคะคุณผู้ชมดังนั้นแล้วพอบีบออกมาแล้วคุณต้องแบบอย่างนี้ นะถึงจะสามารถบีบเนื้อของครีมออกมาได้แต่ถามเบสว่าเนื้อดีไหมเนื้อดีมากแต่อยากจะให้เขาปรับปรุงแพ็กเกจตรงนี้มันยาวมานิดนึงนะคะคุณผู้ชมเพราะราคามันไม่ได้ถูกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะโอเคนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะและคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามอยู่ตรงนี้นะคะไปต่ออีกนิดนึงคุณผู้ชมยังไม่จบนะคะความม่วนยังไม่จบและเออดูดูแล้วอย่าเพิ่งทัวร์ลองดิฉันนะคะคุณผู้ชมครับไปที่อันต่อไปไปขอพูดถึงสิ่งที่ทำความสะอาดหน้าที่เบนรู้สึกว่าคือเบนคิดว่ามันจะดีกว่านี้แต่เบนรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นแล้วเราต้องเพิ่มขั้นตอนอะไรขนาดนี้นะคะนั่นก็คือ one size go off ค่ะแพ็กเกจไปแล้วหนึ่งโอเคอันนี้ใช้ยังไม่ทันถึงเดือนแพ็กเกจไปแล้วหนึ่งนะคะโอเคทำไมเบนถึงไม่ชอบ คุณผู้ชมรู้ไหมตอนแรกสิ่งที่เบสคิดเนี่ยเบสคิดว่ามันน่าจะเป็นน้ำ micellar ออกมาแล้วก็พอคุณถูๆแล้วสามารถล้างน้ำออกได้แต่ no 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 listen carefully darling ฟังดีๆนะ สิ่งที่ออกมาจากตรงนี้อ่ะมันมีลักษณะเป็น oil มีลักษณะเป็นคล้ายๆ oil แล้วคุณจะต้องถูไปบนหน้าและคุณจะต้องใช้ไม่ cotton ชุบน้ำมาเช็ดออกหรือผ้าชุบน้ำมาเช็ดออก แล้วต้องเพิ่มขั้นตอนเพื่อ <laughs> แล้วต้องเพิ่มขั้นตอนเพื่อไม่ดีเลยอันนี้เดี๋ยวอันนี้คือแบบนะรู้สึกว่าจริงๆมันควรดีกว่านี้แต่ว่าเบสรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะคุณผู้ชมมันไม่ใช่เลยนะตรงน้ำมันไม่ใช่เลยแล้วมันไม่ผ่านเลยรู้สึกว่ามันฉีดไปบนหน้ามันต้องถูขั้นตอนต่อไปหลังจากถูแล้วขั้นตอนหนึ่งฉีดถูเช็ดออกอีกแล้วฉันต้องล้างอีกมันหลายขั้นตอนเกินไปอ่ะตอนแรกที่ซื้อเนี่ยแล้วเบสพยายามลองหลายครั้งนะเบสคิดว่ามันจะเปลี่ยนเป็นน้ำนมเหมือนเป็น cleansing oil ฉีดไปบนหน้าแล้วก็ล้างล้างล้างแล้วล้างน้ำออกเป็นน้ำนมอย่างนั้นน่ะมันจะดีมากเลยแต่นี้เบสไม่รู้ว่าเบสจะต้องเพิ่มขั้นตอนไปทำไมในเมื่อที่เบสใช้ micellar water บน cotton pad แล้วก็เช็ดออกก็จบแล้วนะคะยังไงก็ตามเดี๋ยวเบสจะมาแชร์ ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าทุกอันรวมไปถึงอันนี้ด้วยนะที่เบสมีในบ้านให้คุณผู้ชมฟังอีกทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะต่อไปเป็นเทียนหอมนะคะ เทียนหอมหลายอันไม่ค่อยทำให้เบสผิดหวัง แต่นี่คือเทียนหอมอันเดียวที่ทำให้เบสผิดหวัง นั่นก็คือจากแบรนด์ Boy Ismail นะคะคุณผู้ชมเบสจะบอกคุณผู้ชมว่าเบสพยายามใช้แล้ว และเบสรู้สึกว่าหนึ่งคือเบสจุดนานมาก ตั้งแต่บางครั้งจุดตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม รู้ไหมว่าเบสแทบไม่ได้กลิ่นเลย เบสแทบไม่ได้กลิ่นเลย และที่สำคัญคือถ้าจุดไม่นานพอมันจะเกิดเป็นหลุมเป็นบ่อ ไม่ค่อยชอบอะ ขนาดตอนนี้ดมยังไม่ได้กลิ่นเลย แล้วรู้สึกว่าถามว่าเสียดายเงินไหม เอาจริงๆไหมแอบเสียดายเงินที่ซื้อมานะคะ ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะ ใครมีวิธีที่จะแนะนำตรงนี้ในการใช้เนี่ยก็บอกนะ เบสคิดว่าเบสอาจจะต้องใช้ candle warmer อะแต่ว่าคือเวลาเราจุดเทียนเราอยากจะให้มันมีความหอม มีความเห็นแสงเทียน มีความแบบ คุณผู้ชมเข้าใจ feel ไหมดิฉันนั่งทำงานดิฉันอยากจะให้มีความรู้สึกเหมือนอยู่แคลิฟอร์เนีย มีความรู้สึกเหมือนอยู่ฟลอริดาอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ว่าไม่ตอบโจทย์ฉันเลยนะฮะ อันนี้ฉัน ไม่ให้ผ่านเลย นะคะ คุณผู้ชมคะมาพูดถึงแปรงแต่งหน้าค่ะ เป็นหมวดสุดท้ายในวันนี้ก่อนที่จะลาจากกันนะคะ แปรงแต่งหน้าที่เบสจะมาพูดอันดับแรกนั่นก็คือแปรงจากแบรนด์ของ Plastic Tar นั่นเองนะคะ แปรงหนักมาก โอเค อันดับแรกแม่งโคตรหนักอะ คือแบบ อันนี้หนักเกิน อันนี้หนักเกิน มันเป็นเหมือน metal เกินไป เบสคิดว่าเขาควรจะทำเป็นไม้มากกว่า ถ้าเป็นไม้คือดีมาก แล้วอันนี้ก็เคยใช้ยากเพราะด้วยความหนัก control ยากอีก อันนี้ด้วยความหนักและขนยาว อันนี้ก็ไม่รู้ว่าใช้กับ blush on หรือว่าใช้กับแป้งทั่วหน้าดี อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เลยงงนะสำหรับแปรงอันนี้ดิฉันขอไม่ชอบดีกว่า ฉันพยายามใช้แล้วฉันหาวิธีในการใช้ไม่ได้เลยอะคุณผู้ชมนะคะ แปรงอันต่อไปเป็นแปรงจากแบรนด์ Rare Beauty นะคะเป็น concealer brush เป็น concealer brush ที่แบบไม่ต้องมีอ่ะ ไม่ต้องมีก็ได้มันไม่ได้อ่ะมาไร้สาระเอาจริงๆมันเสียได้เงินนะน้อง นะคือเบสอะชอบแปรงลักษณะแบบนี้นะ แต่มันมันอันนี้มันตอบโจทย์กว่า อันนี้มันไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่อันนี้ก็ ยังไม่ชอบนะคะ คุณผู้ชมก็ขอโทษด้วยสำหรับคนที่ชอบนะคะ สุดท้ายนะคะ คุณผู้ชมในวันนี้นั่นก็คือแปรงจากแบรนด์ เอส ซี Lux นั่นเองนะคะ แปรงราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาไม่แพงเกินไป แต่สำหรับเบสแล้วมันยังไม่ตอบโจทย์เบส เนื่องจากว่าเบสมีแปรงเยอะมาก เบสเปรียบเทียบแบรนด์ทั้งถูกและแพงและจัดเขาอยู่ในราคากลางๆที่ทุกคนสามารถซื้อได้ อันดับแรกคือเป็นแปรงด้ามสั้นที่เบสคิดว่าต้องพกพาเดินทางได้ แต่ hold on ให้แก้วมาพกพาเดินทางยังไงก่อนนะคะ สอง แปรงตราของเขามันสั้นเกินไปและน้ำหนักของเขาเนี่ยมันเบาเกินไปกว่าที่จะ control ในการเขียนตาหรือว่าแต่งตานะคะ และสุดท้ายคือ เบสว่าแปรงเขาจัดระเบียบยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่คุณผู้ชม อันนี้ฉันไม่ได้ปลอมนะ อันนี้คือฉันไม่ได้ตัดมาปลอมคุณผู้ชมนะ แต่เบสอะมันมีขนพับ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 ออกมาตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะคุณผู้ชม แล้วก็แปรงปัดแก้ม contour ก็แปรงปัดแก้มกับแปรงไฮไลท์ก็ยังงงๆอยู่นะคะ แต่ว่าแปรงอันนี้ดีนะ อันนี้แบบใช้เซ็ตแป้งโทษน้ำ เลิศเลิศเก๋ๆนะคะ เอ้าเก้าร้อยเก้าสิบดิฉันชอบอยู่อันเดียวก็แปลว่าแปรงอันนี้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบบาท ก็ พยายามลองใช้แล้วอะ แต่เบสรู้สึกว่าเบสอาจจะยังไม่มีฝีมือขนาดนั้นก็ได้ แต่เราก็ใช้แปรงมาเยอะมากนะเบสรู้สึกว่าแปรงเขามัน มันสั้นเกินไป ไม่นิดนะ มันสั้นเกินไปแล้วก็น้ำหนักมันเบา control ยากนิดหนึ่งแปรงยาวเกินไปมันก็ติดกระจกอะแต่เบสคิดว่ายาวดีกว่าสั้นนะเพราะถ้าสั้นเกินไปอะมัน control น้ำหนักไม่ได้พอมัน control น้ำหนักไม่ได้ มันทำให้การแต่งตามันจะเป็นปื้นเป็นคราบอะไรแบบนั้นนะคุณผู้ชมก็อันนี้ยังไม่ตอบโจทย์เบสนะคะสำหรับเบสเบสก็ให้ผ่านแปรงอันนี้อันเดียวนะคะ แต่ที่เหลือก็ยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมคะและนี่คือทั้งหมด ที่เบสรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยดีสำหรับเบสนะ แต่สำหรับคุณมันอาจจะดีนะคะ ก็อย่างไรก็ตามนะ อะไรก็ตามที่อยู่บนโต๊ะนี้ ถ้ามันไปกระทบจิตใจของคุณแล้วรู้สึกว่า มันมันไม่โอเคสำหรับคุณเบสขอโทษตรงนี้นะคะ แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมีความสุขที่สุดในการรับชมนะคะ ก็อะไรดีเราก็พูดว่าดี อะไรไม่ดีเราก็มาแนะนำมาบอกต่อนะคะ ซึ่งทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะเบสตรงนี้เนี่ย ในแบรนด์ของเขาอย่างอื่นยังมีดีอีกมากมายและมีอีกหลายอันที่เบสใช้ในแบรนด์ของเขา และเบสยังชอบมากๆนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นในตัวของ Product จริงๆนะคะ คุณผู้ชมก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็เบสยังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะ อย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้ง หรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านของคุณเนี่ยว่างไปอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะ เพราะความสวยคือประสบการณ์ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบ คลิปยาวนิดนึงนะคะ ขอบคุณจริงๆที่รับชมกันนะคะ เราเจอกันใหม่คราวหน้าสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอน กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ไว้ เรามาเจอกันแน่นอนวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ